หรือหมาเนี่ย
หมอค่ะ ยืมมีดหน่อยค่ะ
เอาทำอะไร โอ้
จะใส่สะดือ เดี๋ยวนี้ประชากรมันจะล้นโลกฉีดยาคุมเลยไหมคะ
เออ เฮ้ย นี่เข็มอะไรมึงเนี่ย
ยาคุมยาคุม
มันเข็มใหญ่ยังวะ
เอาไหมคะฉีดยาคุมเลยไหมคะหรือจะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคะ
เออ
อันนั้นเดี๋ยวต้องขอตัวนะคะ
ไปไหน
รีบรีบไปทำคลอดโรงพยาบาลเทพต่อ ไปไปไปทำคลอดพันงาม
แค่นี้เหรอ
ค่ะ
มาแค่เนี้ย
ไก่ล่วงค่ะ รีบรีบไปดีกว่าค่ะ
อยู่ไหนวะ
หาอะไรเนี่ย
เฮ้ยเด็กไหนวะ
เดี๋ยวหาดีๆดิ
เอาเด็กไปซ่อนทำไมนะ
พี่ต้น
พี่ต้นอยากได้ค่าตัวไหมเนี่ย
อะไร อมเด็กเอาเอ๊ะ
เออเอามานี่เอามานี่ เออแหมควานแหม
เอาเก็บเด็กไว้
อภิมันปรมิน รับด้วยคำสั่งของกู
พระเจ้า
เอาศพอีศรีสุดา ไปทิ้งเขตแผ่นดินเทพของ ให้พวกไอ้เทพทองมันรู้ ว่ากูฆ่ามันทิ้งแล้ว รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับได้เก้าพระเจ้า มึงสองคนออกไป
เดี๋ยว